Nerd Review
I am Groot.
เฮ้ย I'm Groot ก่อนไหม
ฮะ
สั้นๆเลย I'm Groot
I'm Groot สนุกครับ
เดี๋ยวดู react ผมนะ สั้นๆเลย อุ้ย Marvel Studio อุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยกูน่ารักกูน่า
เอ้า
A few minutes later.
ผ่านไป3 นาที
มันเรื่องอะไรวะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วใช่
เดี๋ยวจบเหรอ แล้วมันเป็นอย่างนี้ทั้ง5เรื่อง
โอเคให้คะแนนเลย good สำหรับคนที่อยากไปดูให้คะแนนห้ามพูดว่า I am good ให้คะแนนนะ
I am good
ให้คะแนนดิ
ถือว่าให้คะแนนเลยเดี๋ยวจะแวะ detail นิดหน่อยแล้วกันอ่ะถ้าให้คะแนน I am good นะ ส่วนตัวผมนะ จากความรู้สึกนะ ผมให้เรื่องนี้ที่
น่ารักเต็ม 10น่ารักเต็ม10
7.5 เต็ม 10 ความน่ารักเต็ม 10 ใช่ แต่การเล่าเรื่องมันแบบ
เขาไม่ได้ซีเรียสเขาทำให้เด็กดูคุณเอาจริงนะ Christmas Special เนี่ยเป็นอะไรที่คุณไม่ควรจะต้องไปดูผมพูดตรงมันไร้สาระมากคุณ
คือ นะฮะ อ๋อคุณมองว่าเป็น Christmas Special เรื่องหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่มันเป็น Christmas Special มันเป็นสไตล์แบบว่า
เออ
ทำมาขายของเล่นน่ะ
โอ้โห
เอาจริงๆ
เอางั้นเลย
มันก็สไตล์เดียวกันกับตอนจอร์จลูคัสทำ Star Wars Christmas Special แล้วคนก็ด่ากันเปิงอ่ะสุดท้าย Christmas Special ก็ไม่เคยมีอีกเลยกับ Star Wars
เออ แต่มันเป็นความน่ารักที่เรารู้สึกถึงความ <chuckles> ไม่อิ่มท้องอะนึกออกปะ
ใช่ความไม่อิ่มท้องมันคล้ายๆกับแต่มันไม่เหมือนถ้าให้เปรียบเทียบเลยนะคุณ
อืม เออ
compare เรื่องนี้นะคุณต้อง compare กับเรื่อง Dug ของปู่ซ่าบ้าพลัง
อ๋อ เออดักดักดัก
ต้อง compare กับ Dug แต่สิ่งที่มันต่างกันตรงที่ว่า
อืม
Dug อ่ะมันพยายามเล่า
อือฮึ
เรื่องที่ต่อเนื่องจาก Up
มันมีกิมมิค
แล้วการเล่าเรื่องต่อเนื่องอ่ะ Dug มันเป็นตัวละครที่น่ารักแล้วมันเป็นตัวละครที่
อือฮึ อือฮึ
kid friendly
อือฮึ
มันเลยทำให้เรื่อง Dug เนี่ยมันมี storytelling ที่แข็งแรง
อือฮึ
ถ้าให้เทียบกับ Groot ซึ่งผมยังไม่ได้ดูแต่ผมมั่นใจว่าถ้าคุณด้าพูดแบบนี้ผมรู้แล้วมาแนวไหน
อ่า เออ <chuckles>
ให้เทียบกับ Groot เนี่ยมันไม่ได้มี
เออ
storytelling แข็งแรงมันขายตัวละครแต่
อือฮึ ใช่
Dug เนี่ยมันไม่ได้ขายแค่ตัวละครมันขายปรัชญามันขายไอเดียในการใช้ชีวิต
อืม อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าผมจะเอาหนังสักเรื่องให้ลูกผมดู
อืม
ผมจะเอา Dug หรือผมจะเอา
เออ
Groot ผมเอา
เออ
Dug ให้ดู
เออ ใช่ ถูกต้อง
เพราะ Dug อ่ะมันมีสอนใจ
มันมี develop มันมีคือพูดง่าย develop ตัวละครด้วยระดับหนึ่งขณะเดียวกันมันมีเรื่องของ
มันมีคติสอนใจ ด้วย
self develop กับคนดูด้วย
ใช่คุณไม่รู้สึกว่ามันมีคติสอนใจ
มี
มันมีคติสอนใจทุกตอนเลยแล้วมัน
เข้าใจ มี
friendly ตรงที่ว่ามันทำให้เด็กดูแล้วเด็กจะได้รู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วการใช้ชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้1
อือฮึ
2 3 4
อ่า
คุณควรจะต้องคิดถึงคนอื่นด้วย1 2 3 4 ซึ่งมันเป็นสิ่งที่บวกแต่ขณะเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
I am Groot มันทำมาเพื่อที่จะแค่เซิร์ฟเรื่องของความน่ารักเรื่องความเป็น Marvel แค่นั้นเอง
อือฮึ
งั้นการที่คุณให้ 7.5 เต็ม 10 เป็นอะไรที่
ตอนนี้ลดเหลือ 7แล้ว
ตอนนี้เริ่ม7ใช่ไหม
<chuckles> ลดเหลือ7แล้ว
พอเทียบกันกับ Dug แล้วคุณเทียบกันไม่ได้จริงๆ
เออ เออ ใช่ใช่เมื่อกี้ผมไม่ได้คิดถึงเรื่อง
ได้แค่นี้แหละ
Duck นั่นไง เออ แต่พอเออพูดถึง Duck จริง ผมว่า Duck มันอย่างน้อยมันก็ยังมี
ผมอิ่มใจนะ
detail กับความรู้สึกมันได้ความอิ่มอะแต่อันนี้มันเหมือนกับว่า
ท้องไม่อิ่มน่ารักเดียว
คือ พูดอย่างนี้ดีกว่า โดยองค์ประกอบของกู๊ดเนี่ย ด้วยความที่ตัวละครแม่งก็เสือกพูดได้แต่ I am good I am good
มันก็เลยทำให้
แค่นั้นน่ะมันก็เลย
การสื่อสารมันสั้นไปหน่อย
แต่มันสมเหตุสมผลไหมกับความยาวที่ตัวมินิซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นน่ะมันก็สมเหตุสมผลแหละ แต่เพียงแต่เรารู้สึกว่าผมมองในมุมนี้นะ ผมรู้สึกงี้นะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณจะทำเหมือนกับอารมณ์แบบ Holiday Special จะเรียกว่า Christmas Special ไม่ได้เพราะนี่ไม่ใช่
เออหอย
มันยังไม่ใช่คริสต์มาสคุณนึกออกไหม
ใช่ใช่ยังไม่คิดมา
Holiday Special อย่างเงี้ยอ่ะเอางี้ให้ทำเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวเลยก็ได้สัก10-15 นาทีก็ได้อะ
อืม
แล้วก็เล่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนเลยอ่ะมีเส้นเรื่องมีสถานการณ์เกิดขึ้นอาจจะมี Rocket Raccoon ไหมจะมีแด็กมาไหมจะมีใครมาไหมแล้วแต่อ่ะแต่ให้มันเอา
คือลุ้นว่าจะมีตัวอื่นไหม
10 นาทีเนี้ยในการที่จะเซตขึ้นมาเลย สถานการณ์ต้นเป็นยังไงอ่ะเกิดอะไรขึ้น กลางต้องแก้ยังไง แก้ปัญหาเนี่ยและจบเนี่ยคือจบโดยความรู้สึกของการที่เหมือนกู๊ดเองอ่ะได้ทำอะไรสักอย่าง successful แล้วรู้สึกปลาบปลื้มใจดีใจแทนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยแหละเมื่อกี้ที่คุณพูดเรื่องดักขึ้นมาเนี่ยชัดเจนดักเนี่ยมันทำแบบนั้น แล้วมันก็เอาจริงมันไม่ได้ยาว10นาทีด้วยซ้ำมันยาวประมาณไม่เกิน7นาทีอะผมจำไม่ผิด
ไม่ยาวไม่ยาวแต่มันซาบซึ้ง
ไม่ยาว มันมี story ในแต่ละตอนที่ค่อนข้างชัดเจน และเราเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถ touching กับมันได้ แต่ขณะที่กู๊ดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอาตัวละครกู๊ดขึ้นมา baby กู๊ดน่ารักน่าชัง อุ้ยแต่งตัวอย่างนี้ อุ้ยตาย อุ้ยมีต้นไม้มีอะไร โอ้ย
เออเออ
คือมันได้ในแง่ความเพลินใช่ แต่ในแง่เวลาเร็วไปถูก และอีกประเด็นหนึ่งคือที่หนักกว่าคือเรื่องราวของ story ที่มันไม่ได้ให้อะไรกับคนดูขนาดนั้นมันเลยทำให้แบบผมก็ยิ้มแหละ แต่มันเป็นความยิ้มแบบยิ้มแบบ ยี่
อืมอืมโอเคเข้าใจแล้ว
อ้าว แบบนี้5 รอบอ่ะ มันได้แต่ยิ้มอย่างเดียวอ่ะแต่มันไม่ได้ความสุขในระดับที่แบบ
อ่ะ
to the max อะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอเค
พูดอย่างนี้กันถ้าเกิดใครเป็นแฟนน้องกู๊ดนะ
ไปดูเถอะ
ก็ไปดูแล้วกัน เราไม่ได้ห้ามเลย ไปดูได้ เพราะว่ามันสั้นมาก
เออ
รวมกัน 17 นาทีเองมั้ง แต่ถ้าเกิดอันนี้เป็นข้อติ แต่ไม่ได้เป็นข้อติในเชิงลบคะแนนเขานะ พูดอย่างนี้ I am Groot เนี่ย
ครับ
ผมไม่รู้นะ ที่ดิสนีย์ประเทศอื่นเขาเป็นยังไงนะ แต่ประเทศไทยเราเนี่ยเขาแบ่งเป็นยังไงรู้ไหมคุณ มันมี 5 part ใช่ไหม ไม่อยู่ในกองเดียวกันนะ แยกกอง
อ่ะแยกกล่องอันนี้งงแล้ว
แยกกองกันเฉย งง หาดูตอนแรกเสร็จปุ๊บ ดูตอนแรกเสร็จปุ๊บ กูกะว่า เดี๋ยวมึงคงลิงก์ให้กูดูต่อไปได้อะไรอย่างงี้ อ้าว ไม่มี
ไม่ใช่กูต้องไปหาที่อื่น
กูต้องออกมาแล้วกูไปหา search คำว่า I am Groot กูถึงจะได้เห็นว่า อ๋อ 4-5 ตอนมันแยกแต่ละกองออกมา
มันมีอีก 5 ตอนที่เหลือ
อันนี้ไม่ได้ให้คะแนนลบ
เรื่อง
แต่บอกเลยว่าอุปสรรคของการดูของคนหลายๆคนนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่ควรทำอย่างนั้นนะ
อันนี้ไม่เข้าใจ
จบนะ